สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ F1 Newbie เคยดูการแข่งขัน F1 ในวันเสาร์แล้วงงกันไหมทำไมถึงมี
ว่าครับ
Q1 Q2 Q3
แล้ว
Q1 Q2 Q3 เนี่ยมันคืออะไร
จริงๆแล้ว
Q ย่อมาจากคำว่า Qualify หรือรอบคัดเลือกนั่นเองใช้เพื่อจัดอันดับว่าใครจะได้ออกสตาร์ทในตำแหน่งที่ดีที่สุดการแข่งจริงวันอาทิตย์จากการได้ออกสตาร์ทในตำแหน่งหน้าๆเนี่ยถือว่าเป็นข้อได้เปรียบมากๆทำไมถึงต้องมีตั้ง
ใช้ ใน ทิศ แล้ว
3 Q แล้วแต่ละ
ล่ะ
Q เนี่ยหมายถึงอะไรบ้าง เรามาดูกันดีกว่า
อย่าง
Q1 หรือ Qualify 1 นักแข่งทั้ง 20 คน แข่งกันบนสนามเลือกคนที่ช้าที่สุด
คัด
5 คนสุดท้ายออก Q2 หรือ
คิว
Qualify 2 นักแข่งทั้ง 15 คนที่เหลือจาก Qualify 1 มาวิ่งแข่งกันอีกครั้ง
กับ
และเลือกตัดคนที่ช้าที่สุดอีก 5 คนออกท้ายคือ
สุด
Q3 หรือ
หรือ
Qualify 3 เหลือ 10 คนสุดท้ายแล้ว มาแข่งกันเพื่อชิงตำแหน่ง Pole Position หรืออันดับที่จะได้วิ่งในวันอาทิตย์ก็คือวันที่แข่งขันจริงนั่นเอง
หรือ ดึก แต่ละคิว
หรือแต่ละ Qualify จะมีเวลาจำกัดต้องทำเวลาต่อรอบให้ดีที่สุดในช่วงเวลานั้นๆ
นักแข่ง ภาย
อาจจะฟังดูซับซ้อนนิดนึง แต่จริงๆอ่ะสนุกมากเลยคิวอ่ะมันลุ้นมากๆ
เพราะแต่ละ
ว่าใครจะอยู่ ใครจะไปใครจะได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดจากจบคลิปนี้
ไป หลัง
เวลาไปดูการแข่งขัน F1 ในวันเสาร์ก็จะรู้แล้วว่ารอบของ
คือ
Qualify ไม่งงแล้วเนาะ
ก็ ถ้าอยาก
รู้เรื่อง F1 แบบเข้าใจง่ายแบบนี้อีก กดติดตาม F1 Newbie ไว้เลย เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย